ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันสามสิบห้าถึงห้าพันสามสิบเจ็ด ออร่าในยาแก้พิษมีขนาดเล็กมาก แม้ว่าเย่เฉินสามารถสรุปได้ว่าผู้ที่ปรับแต่งยาอายุวัฒนะจะต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านออร่า แต่เย่เฉินไม่สามารถใช้ยาอายุวัฒนะเพื่อเข้าใจการฝึกฝนของฝ่ายตรงข้ามได้ ท้ายที่สุดแล้ว ความแรงของยาแก้พิษนี้ต่ำเกินไป เย่เฉินรู้สึกว่าการใช้งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การระงับพิษในร่างกายของผู้ใช้ แต่ดูเหมือนว่าพิษในร่างกายเท่านั้นที่จะส่งยาแก้พิษได้ สัญญาณของเมื่อมองไปที่ยาแก้พิษเหล่านี้ เขาอดไม่ได้ที่จะเดาในใจว่าหากมีฐานสิบแห่งสำหรับทหารที่เสียชีวิตทั่วโลก จะมีฐานที่เสียชีวิต ครอบครัวของพวกเขา และผู้คุมกันเซี่ยวฉีอย่างน้อยหลายหมื่นคน นอกจากนี้ยังมีนักวิชาการ มัคคุเทศก์ นักการทูตพิเศษ หัวหน้างาน บริษัทด่วน และบุคลากรสนับสนุนต่างๆกระจายอยู่ทั่วโลก ประมาณการอย่างคร่าวๆมีคณะอยู่ใต้บังคับบัญชาไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนคน หรือมากกว่านั้น มีมามากกว่า หนึ่งแสนตัว และส่วนใหญ่ใช้ยาแก้พิษหนึ่งตัวทุกสัปดาห์ กล่าวคือ ยาแก้พิษที่ผลิตโดยสมาคมโพชิงทุกวันคือ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ตัว หรือมากกว่านั้น ความต้องการจำนวนมากเช่นนี้ ไม่สามารถมอบให้กับปรมาจารย์ที่เชี่ยวชาญพลังชีทางจิตวิญญาณได้ มิฉะนั้น มันจะเท่ากับการใส่กลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่สุดลงในโรงผลิตเหงื่อซึ่งผลิตยาแก้พิษ ซึ่งเกินความจำเป็นจริงๆดังนั้น เย่เฉินจึงประเมินว่าควรมีฐานการผลิตเม็ดยาขนาดใหญ่ในสมาคมโปชิง ฮีโร่ หรือคนที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเขาซึ่งเชี่ยวชาญออร่าจะปรับแต่งเม็ดยาหลัก และส่งมอบให้กับฐานการผลิตเพื่อเจือจาง ด้วยสูตรเฉพาะในปัจจุบัน เบาะแสที่เย่เฉินสามารถหาได้นั้น มีความเป็นอิสระมากมากเป็นการยากที่จะหาเบาะแสที่แท้จริงเพื่อเชื่อมโยงฐานของทหารที่เสียชีวิตในไซปรัสกับองค์กรระดับสูง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งเดียวที่ผ่านการเชื่อมโยงทั้งหมดของสมาคมโปชิง คือการผลิตและการขนส่งยาแก้พิษ ยาแก้พิษเป็นลิงจริงที่มีอยู่จริง จะใช้เส้นทางขนส่งของยาแก้พิษเพื่อเชื่อมต่อโครงสร้างองค์กรภายนอกทั้งหมดกับมัน ถ้าคุณสามารถค้นหาเส้นทางออกสำหรับยาแก้พิษที่จะส่งลงไปจนถึงล่างสุด คุณจะสามารถเพื่อค้นหาฐานการประมวลผลน้ำอมฤตนี้ และฐานการประมวลผลยาอายุวัฒนะนี้ไม่ได้แยกออกจากสำนักงานใหญ่ หรือการดำรงอยู่อิสระระดับสูงของโปชิงหุย เพราะในยาแก้พิษที่ผลิตขึ้น จะต้องมียาอายุวัฒนะที่มีพลังวิญญาณเป็นวัตถุดิบหลัก ดังนั้น ต้นน้ำของมันจึงต้องมี เส้นทางเข้าของยาอายุวัฒนะทางจิตวิญญาณ เมื่อคุณพบเส้นทางเข้านี้แล้ว คุณอาจสามารถเดินตามเถาวัลย์ไปจนสุดทาง เพื่อค้นหาแกนกลางที่แท้จริงของสมาคมโปชิง หลังจากตัดสินใจได้ เย่เฉินถามตวนลี่เย่ คุณเพิ่งบอกว่า เวลา และสถานที่ที่ยาแก้พิษมาถึงตุรกีนั้นเป็นการสุ่มทั้งหมด โปรดบอกขั้นตอนการรับยาแก้พิษให้ฉันทราบตกลงตวนลี่เย่พูดด้วยความเคารพ โดยทั่วไปแล้วเราจะได้รับพิกัดที่ส่งผ่านดาวเทียม และรหัสรับหกหลัก โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า พิกัดนั้นอาจอยู่ที่ใดก็ได้ในตุรกี หลังจากที่ได้รับที่อยู่แล้ว เราจะรีบไปรับทันที พูดแล้วด้วนลี่เย่กล่าวต่อ พวกเขามักจะเลือกสันเขาที่รกร้างว่างเปล่าเพื่อวางตู้เซฟ เนื่องจากพิกัดมีความแม่นยำเป็นเมตร หลังจากที่เรามาถึงพิกัดที่กำหนด เราเพียงพยายามขุดบนพื้นราบ และเราสามารถหาตำแหน่งของที่ตั้งได้อย่างรวดเร็ว และปลอดภัย เย่เฉินขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ ดูเหมือนว่ากระบวนการของคนกลุ่มนี้จะพิถีพิถันมากจริงๆ ไม่มีอุปกรณ์ตรวจสอบในสถานที่เช่นถิ่นทุรกันดาร และอีกฝ่ายสุ่มเลือกสถานที่ก่อนดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะปรับใช้และควบคุมล่วงหน้า แล้วรอให้อีกฝ่ายวางยาถอนพิษอย่างใจเย็น ยังมีเวลาพอให้ไขกระจ่างเบาะแสทั้งหมด แล้วจึงแจ้งพิกัดนี้ให้อีกฝ่ายทราบ แม้ว่าอีกฝ่ายอาจฝังตู้เซฟหลายตู้ในตุรกีในคราวเดียว แต่ในอนาคตจะประกาศพิกัดของตู้เซฟเป็นระยะระยะเท่านั้น เป็นผลให้การติดตามเส้นทางนี้ยากยิ่งขึ้น เย่เฉินถามอีกครั้งในทันที ทุกครั้งที่คุณไปรับตู้เซฟ คุณพบร่องรอยที่พวกเขาทิ้งไว้เมื่อพวกเขาวางตู้เซฟ หรือไม่ ไม่พบ ด้วนลี่เย่ส่ายหัว และพูดว่า ฉันให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเรื่องนี้ แต่ทุกครั้งที่ฉันได้รับยาแก้พิษ ฉันไม่พบร่องรอยใดๆไม่มีรอยเท้า ไม่มีรอยล้อรถ หรือพวกเขาได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษเมื่อพวกเขาทิ้งไป อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าพวกเขาจะฝังตู้เซฟไว้นานพอ หรือไม่ และลม และแสงแดดก็ปกปิดร่องรอยที่พวกเขาทิ้งไว้ หรืออาจเป็นทั้งสองอย่างรวมกัน เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะตบริมฝีปาก และถามเขาว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่คุณพบมัน คุณต้องการให้ข้อเสนอแนะพวกเขา หรือไม่ ใช่ ด้วนลี่เย่กล่าวว่า ตู้นิรภัยมีพื้นที่ป้อนรหัสผ่าน แต่พื้นที่นี้ไม่ได้ใช้เพื่อเปิดประตูตู้นิรภัย แต่เพื่อส่งใบเสร็จไปยังองค์กร ตราบใดที่ป้อนรหัสผ่านที่ถูกต้อง รหัสไปเสร็จ องค์กรสามารถยืนยันได้ว่าเราได้รับอย่างปลอดภัย เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่เฉินไม่รู้ว่าเขาควรจะใช้วิธีใดในการจับเงื่อนงำของยาแก้พิษของอีกฝ่าย ในเวลานี้ เรือกลไฟหวีดแหลมมาก และความเร็วของเรือก็ช้าลงมาก ซึ่งทำให้เย่เฉินตระหนักได้ว่าเรือกำลังจะเข้าเทียบท่า ดังนั้น เขาจึงโยนยาแก้พิษที่ด้วนลี่เย่นำกลับเข้าไปในตู้เสื้อผ้าทันที ห่อมันด้วยเสื้อคลุมสีดำ แล้วพูดกับด้วนลี่เย่ ฉันแซงทำเป็นเป็นผู้ช่วยของคุณ และไปที่เหมืองทองแดงกับคุณ ทำได้อย่างไร คุณส่งมอบให้พวกเขาแล้วคุณจะส่งมอบครั้งนี้ได้อย่างไร ด้วนลี่เย่พยักหน้าโดยไม่ต้องคิด ตามคำสั่ง หลังจากนั้นเขาก็หยิบเสื้อคลุมสีดำมาสวมบนร่างกายของเขาอย่างชำนาญ และคลุมทั้งตัวด้วยหมวกใบใหญ่ คลุมศีรษะมิดชิด เย่เฉินตามหลังชุดสูทคลุมศีรษะด้วยเสื้อคลุมสีดำ เขาพบว่าหมวกของเสื้อคลุมสีดำนั้นกว้างมาก และผ้าของหมวกนั้นเบา และเป็นทราย แม้ว่าหมวกจะคลุมใบหน้าทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางการมองเห็น หลังจากนั้น เย่เฉิน และด้วนลี่เย่มาที่ประตู มองดูนักรบที่ยืนนิ่งเหมือนกระดานไม้ และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฟังนะ ถ้ามีใครกล้าเข้ามาในห้องนี้นอกจากเราสองคน เราจะฆ่าทุกคน ยกโทษให้ฉันด้วย อีกฝ่ายถูกการสะกดจิตของเย่เฉินควบคุมทันที และพยักหน้าด้วยความเคารพทันที และพูดว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้เชื่อฟังคำสั่ง เมื่อทั้งสองก้าวออกจากห้อง ข้างนอกก็วุ่นวายอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่วนใหญ่กลับมาที่สะพาน หลังจากเรือจอดแล้ว พวกเขาจะพาลูกเรือทั้งหมดเข้าไปในห้องเครื่อง เพื่อป้องกันลูกเรือสอดแนมเบาะแสใดๆในเวลานี้เรืออยู่ห่างจากท่าเรือเพียงหนึ่งหรือสองกิโลเมตร เย่เฉิน และด้วนลี่เย่เดินออกจากสะพานโดยตรง และมาที่ดาดฟ้า บนดาดฟ้า ลูกเรือสองคน และยามสองคนยืนอยู่ที่ฝั่งท่าเรือของเรือ เพื่อรอโยนสายเคเบิลเพื่อลงจอดให้เสร็จ และเย่เฉินก็เห็นแล้วว่าท่าเรือเล็กๆข้างหน้าเขาสว่างไสวในเวลานี้ และรถบรรทุก และรถบรรทุกขนถ่ายจำนวนมากกำลังรออยู่ที่นี่แล้ว นอกจากนี้ เย่เฉินยังเห็นรถสองสามคัน สันนิษฐานว่าพวกเขากำลังรอพบกับขบวนรถของด้วนลี่เย่ เรือบรรทุกสินค้าเริ่มถอยกลับเมื่อกำลังจะเทียบท่า จากนั้นความเร็วก็ลดลงอย่างรวดเร็วและเอนเอียงไปทางท่าเรือหลังจากที่เรือจอดสนิทด้วนลี่เย่ก็เป็นผู้นำและลงไปจนสุดจากบันไดวนด้านในของดาดฟ้าในเวลานี้ลูกเรือสองคนเปิดประตูด้านล่างในเวลาเดียวกันเครนข้างๆสินค้าเริ่มเคลื่อนที่ช้าๆและดูเหมือนว่ามันกำลังจะเริ่มขนถ่ายเนื่องจากเย่เฉินขอให้ด้วนลี่เย่ส่งมอบตามปกติตามวิธีการส่งมอบก่อนหน้าด้วนลี่เย่ในเวลานี้จึงเข้าสู่จังหวะปกติของเขาในการเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์เมื่อเขาก้าวออกจากประตูมีชายหลายคนรออยู่ข้างนอกเมื่อเห็นด้วนลี่เย่และเย่เฉินลงมาผู้นำก็กล่าวกับด้วนลี่เย่ด้วยความเคารพทันทีท่านทูตพิเศษคุณคุณทำงานหนักมาตลอดทางแล้วเย่เฉินได้ยินว่าน้ำเสียงของชายคนนั้นดูประหม่าและวิตกเล็กน้อยเมื่อมองไปที่คนอื่นๆรอบตัวเขาทุกคนก็ประหม่าเช่นกันเย่เฉินคาดเดาว่าเขาน่าจะไม่สบายใจเพราะความพ่ายแพ้ในเบอร์เกนเมื่อไม่กี่วันก่อนอย่างไรก็ตามหลินว่านเอ๋อเป็นคนที่ลอร์ดแห่งอังกฤษเรียกหาเป็นการส่วนตัวแต่ในที่สุดคนของพวกเขาก็ล้มเหลวในการทำงานที่ยากลำบากนี้ให้สำเร็จและตอนนี้ก็ถึงเวลาส่งมอบยาแก้พิษพวกเขากลัวว่าลอร์ดอังกฤษจะทำซ้ำวิธีการเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วและทำให้ทุกคนอยู่ในฐานทัพที่ตายเช่นนี้เมื่อเผชิญกับความเคารพและความหวาดหวั่นจากหลายๆคนด้วนลี่เย่เพียงแค่ฮัมเพลงเบาๆโดยไม่แม้แต่จะมองคนคนนั้นเขาเดินตรงไปที่รถสามคันชายที่เป็นผู้นำรีบวิ่งไปสองสามเก้ารีบไปที่ด้านหน้าของรถเมอร์เซเดสเบนซ์ที่อยู่ตรงกลางช่วยตัวลี่เย่เปิดประตูจากนั้นช่วยเย่เฉินเปิดประตูนักบินร่วมด้วนลี่เยซึ่งสวมชุดคลุมสีดำเป็นผู้นำที่เบาะหลังของรถตามด้วยเย่เฉินบนที่นั่งผู้โดยสารหลังจากนั้นผู้คนที่ทักทายพวกเขาก็รีบขึ้นรถด้านหน้าและด้านหลังและขบวนรถก็ออกจากท่าเรืออย่างรวดเร็วและขับรถไปที่เหมืองทองแดงซึ่งอยู่ห่างจากท่าเรือไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นขบวนรถเคลื่อนออกจากท่าเรือและขับไปยังทางเข้าหลักของเหมืองทองแดงในพริบตาประตูอัตโนมัติเปิดออกล่วงหน้าทำให้รถทั้งสามคันขับตรงเข้ามาโดยไม่ลดความเร็วลงเหมืองทองแดงนี้ดูค่อนข้างคล้ายกับฐานของว่านหลงเดียนเมื่อมองจากภายนอกแต่มีขนาดเล็กกว่ามากแม้ว่าข้างในจะไม่มีอะไรผิดปกติแต่เย่เฉินก็ยังพบนกหวีดลับและจุดพลังยิงมากมายจะเห็นได้ว่าการรักษาความปลอดภัยที่นี่เข้มงวดมากขบวนรถขับตรงไปยังอาคารสำนักงานแห่งหนึ่งและหยุดลง ในเวลานี้มีคนจำนวนมากรออยู่ที่ชั้นล่างแล้วชายวัยกลางคนชั้นนำแต่งตัวดีและดูเหมือนผู้ประกอบการรายใหญ่ข้างๆชายวัยกลางคนมีชายหนุ่มสวมแว่นตายืนอยู่ชายหนุ่มผอมและสูงและดูเป็นมืออาชีพมากเมื่อแวบแรกความประทับใจแรกที่เขาให้คือเขาดูเหมือนผู้ช่วยหรือเลขาของชายวัยกลางคนอย่างไรก็ตามเย่เฉินค้นพบว่าชายวัยกลางคนไม่มีการฝึกฝนไม่มีแม้แต่นักศิลปการต่อสู้แต่ชายหนุ่มที่เป็นหนอนหนังสือคนนี้ก็เป็นปรมาจารย์แห่งอาณาจักรแห่งความมืดเช่นกันแต่ระดับของเขาค่อนข้างต่ำและเขาเป็นเพียงปรมาจารย์ของอาณาจักรแห่งความมืดวันอันหนักหน่วงจากคำสารภาพก่อนหน้านี้ของด้วนลี่เย่คาดว่าชายวัยกลางคนนี้น่าจะเป็นผู้จัดการผิวเผินของเมืองทองแดงนี้และชายหนุ่มที่เป็นเหมือนผู้ช่วยข้างๆเขาน่าจะเป็นผู้ควบคุมที่นี่จริงๆเจียตูชิในเซียวฉีเว่ยเบื้องหลังชายหนุ่มผู้นี้มีปรมาจารย์ศิลปการต่อสู้หลายคนแต่ในจำนวนที่เหลือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นเพียงชายชราที่มีความสมบูรณ์แบบมากอย่างไรก็ตามการแสดงออกของคนเหล่านี้ในขณะนี้เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเมื่อคิดดูพวกเขาล้วนหวาดกลัวกับความล้มเหลวครั้งล่าสุดหลังจากที่รถหยุดลงชายหนุ่มที่ดูเหมือนผู้ช่วยก็ก้าวไปข้างหน้าก่อนและเปิดประตูให้เย่เฉินและด้วนลี่เย่ด้วยความเคารพทันทีที่ด้วนลี่เย่ลงจากรถชายที่แต่งตัวดีก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยความเคารพท่านทูตพิเศษท่านทำงานอย่างหนักคนที่อยู่ข้างหลังโค้งคำนับพร้อมกันและตะโกนเสียงดังท่านทูตพิเศษคุณทำงานหนักมากด้วนลี่เย่ยกมือขึ้นแล้วพูดเบาๆเข้าไปคุยกันข้างในตกลงได้โปรดตามผมมาชายหนุ่มทำท่าทางเชิญชวนอย่างเร่งรีบและเคารพจากนั้นเดินไปสองสามก้าวอย่างรวดเร็วเพื่อนำทางด้วนลี่เย่เดินตามหลังมาติดติดชายวัยกลางคนก็เดินตามเขาและพูดว่าท่านทูตพิเศษรายงานการปฏิบัติงานล่าสุดของเราได้รับการเขียนแล้วโปรดเผื่อเวลาไว้อ่านในภายหลังด้วนลี่เย่ฮัมเพลงและไม่กล่าวมากทัศนคติที่เข้มงวดนี้ทำให้ชายวัยกลางคนประหม่ายิ่งขึ้นเย่เฉินเดินตามหลังด้วนลี่เย่และมองเห็นการแสดงของคนเหล่านี้แบบพาโนรามาเมื่อเห็นท่าทางหวาดกลัวของคนเหล่านี้เขาก็รู้สึกโล่งใจแทนตอนนี้คนกลุ่มนี้อยู่ในความหวาดกลัวสุดขีดอัศวินองครักษ์และทหารที่ตายแล้วที่ต้องการมาที่นี่ต้องมีปัญหาในการนอนและการกินแน่ๆนี่เป็นเวลาที่ดีในการยุยงให้เกิดการก่อกบฏขึ้นขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป